สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง Silent Love หลังจากที่ได้ไปดูมา Silent Love ก็มีชื่อภาษาไทยว่าสื่อภาษาใจไปถึงเธอนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของภารโรงหนุ่มที่มีชื่อว่าอาโออิที่เขาใช้ชีวิตไปวันๆนะจากเหตุการณ์ในอดีตที่ทำให้เขาเป็นคนไม่พูด แต่แล้วเมื่อเขาได้พบเจอกับมิกะนักศึกษาสาวที่ มีความฝันที่อยากจะเป็นนักเปียโน แต่ว่าด้วยอุบัติเหตุจึงทำให้เธอนั้นสูญเสียการมองเห็น อาโออิจึงได้เข้ามาช่วยเหลือมิกะเพื่อทำให้ความฝันของเธอนั้นเป็นจริง นี่ก็เป็นหนังญี่ปุ่นอีกแล้วนะ ช่วงนี้ก็ดูหนังญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าช่วงนี้ก็หนังญี่ปุ่นเข้ามาเรื่อยๆเลย ซึ่งตัวเรื่องนี่คือถ้าดูข้างหน้ามันก็มีค่อนข้างมีความแบบมีความละมุนมีความน่าสนใจแล้วก็ได้นักแสดงดังมาด้วย ถึงแม้ว่าพอแบบอ่าพวกตัวเรื่องอะตัวเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยจะไม่ได้มีความแปลกใหม่เท่าไหร่ เพราะว่าคือมันก็เป็นแบบเหมือนหนังรักดราม่าที่เราก็เคยเห็นมาอยู่แล้วแหละกับการที่แบบเหมือนแบบ ตัวละครที่มีความบกพร่องตกหลุมรักกันอะไรอย่างนี้เออแต่ว่ามันก็เป็น ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีความแปลกใหม่แต่มันก็คือก็เหมือนเขาเอาแบบ พล็อตเก่าๆมาทำใหม่อะไรเงี้ยเออแต่ว่าพอมาดูจริงๆอะไรต่างๆในเรื่องมันก็ดูพวกการเล่าเรื่องส่วนประกอบองค์ประกอบอะไรต่างๆในเรื่องก็คือมันเป็นการที่แบบเอามาให้เป็นแบบเข้ากับยุคสมัยปัจจุบันอะไรอย่างนี้ส่วนที่เหลือก็คือถ้าเกิดแบบเป็นคนที่ดูหนังรักอะไรมาเยอะอะไรเงี้ยก็จะแบบอาจจะผมว่าอาจจะเฉยๆเพราะว่าหลายๆส่วนในเรื่องมันก็ค่อนข้างแบบไม่ไม่มีความแปลกใหม่หรือความหวือหวาอะไรเท่าไหร่แล้วมันก็แบบเป็นเหมือนแบบเอ่อพอร์ตสำเร็จด้วยอะพอถึงแบบดูจนจบมันก็เป็นแบบหนังรักที่เป็นหนังรักพอสำเร็จอะที่ถ้าดูมาเยอะก็พอเดากันได้แหละแต่ว่าเรื่องนี้มันก็ดีตรงที่เอ่อเขาไม่ได้แบบใส่เน้นดราม่าเรื่องความรักมาแบบตลอดทั้งเรื่องให้เราแบบร้องไห้ตลอดทั้งเรื่องอะไรอย่างนั้นคือเรื่องนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นคือ มันก็มีการแบบ ทำให้เราได้เห็นถึง พื้นเพของตัวละครได้เห็นแบบความเป็นมาเป็นไปของตัวละครทำให้แบบตัวละครมันมีมิติมากขึ้นด้วยเพราะว่าแบบไม่ใช่แบบเปิดมาปุ๊บมันทำไมแบบมันก็แบบตกหลุมรักกันอะไรอย่างนี้คือมันจะทำให้เราเห็นว่าแบบแต่ละตัวละครแบบก่อนหน้าเนี้ยก็มีความเป็นมาเป็นไปอะไรยังไงถึงแบบมาอยู่ในจุดนี้ได้อะไรอย่างนี้แล้วก็แบบมี การเล่าความสัมพันธ์ของตัวละครด้วยเออคือมันก็จะเป็นแบบ เริ่มที่มีมีช่วงทั้งแบบช่วงที่เป็นความสัมพันธ์ตัวละครแล้วก็ช่วงที่แบบเอ่อเรื่องราวอะเรื่องราวแบบ เผยเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวในอดีตที่แบบเป็นมาเป็นไปอะไรไงถึงแบบมาเป็นอย่างนี้เออแบบขั้นขั้นระหว่างเรื่องเป็นช่วงๆแต่แบบไม่ได้แบบเอ่อต้องเรียกว่าเขาเอามาใส่ในจังหวะที่แบบเอ่อเราเรากำลังสงสัยอยู่พอดีไงแบบเหมือน เรามาปุ๊บไม่นานปุ๊บเขาก็เฉลยแล้วว่าทำไมตัวละครมันถึงแบบเป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้อะไรอย่างนี้เออมันก็ยังอ่าอยู่ในระดับที่โอเคอยู่นะแต่ว่าด้วยความที่แบบอ่าเขาแบ่งเวลาไปเล่าพวกอ่าเรื่องราวของตัวละครด้วยแบบแบ่งไปพอสมควรมันเลยทำให้การเล่าเรื่องมันแบบอ่าค่อยเป็นค่อยไปไม่รีบร้อนอะไรเท่าไหร่ มันก็เลยแบบบางจังหวะคือบางเรื่องเขาก็ดูแบบอ่ามีการยัดบางจุดเข้ามา แบบอ่าต้องเรียกว่าไงคือมันมันยัดมาแบบ แปลกๆอ่ะเออ บางจุดมันก็แบบมีความยืดนิดนึงยืดพอประมาณนึงมันก็เลยแบบดูเป็นหนังรักที่ อ่าเรียบเรียบอะเรียบเรียบเลยคือแบบไปเรื่อยๆตลอดทั้งเรื่องเลยเออมันก็เลยแบบไม่ได้มีความแปลกใหม่หรือหวือหวาอะไรเท่าไหร่แต่มันก็ไม่ได้แย่นะมันก็อยู่ในระดับที่โอเคในส่วนของนักแสดงเนี่ยอ่านักแสดงที่แสดงเป็นอาโออิอ่าเขาอ่า ชื่อเรียวสุเกะยามาดะนะนี่เขาก็แสดงดีด้วยนะอาจจะเพราะ ด้วยความที่ตัวละครที่เขาแสดงอ่ะมาไม่พูดเลยแล้วก็จะได้เห็นเขาแสดงผ่าน สีหน้าท่าทางแทนเออมันก็เลยสื่ออารมณ์ออกมาได้ดีพอแสดงดีซึ่งตรงนี้ก็ ถือว่าดีเลยแสดงออกมาได้ดีซึ่งก็ทำให้เราสามารถเข้าใจตัวละครได้ ส่วนทางด้านตัวละครมิกะที่แสดงโดยมินามิฮาบาเบะอันนี้ก็ นักแสดงเขาก็ฝีมือดีอยู่แล้วด้วยเพราะว่าในเรื่องก็มาแสดงเป็น ตัวละครที่บกพร่องทางการมองเห็นนะเออแต่ว่ามันก็ตัวละครที่ มองไม่เห็นมันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่แบบแปลกใหม่เท่าไหร่แต่ว่า ในเรื่องคือเรื่องนี้มันเป็นหนังรักไงแล้วแบบมาแสดงคู่กันคือ อาจจะไม่ถึงกับแบบ เคมีเข้ากัน กับเรียวสุเกะ ยามาดะมากแต่ว่าคือเขาก็พอมาแบบอยู่ด้วยกันแล้วมันทำให้แบบเอ่อทำให้ตัวเรื่องอ่ะเราสามารถแบบ สนใจ ตัวเรื่องดูต่อไปได้อ่ะเพราะว่ามันตามที่บอกว่าตัวเรื่องมันเรียบๆอ่ะเออแต่ว่าพอนักแสดงเข้ามาแสดงด้วยกันมันก็ถือว่าทำให้อ่าผมอ่ะดู แบบยึดติดดูต่อกับตัวเรื่องไปได้อยู่เออส่วนนักแสดงที่เหลือก็โอเคดีเป็นเรื่องงานสร้างอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวามันก็เป็นภาพรวมที่แบบอยู่ในระดับที่โอเคเออเพลงประกอบของในเรื่องด้วยความที่แบบตัวละคร เป็นแบบอ่าเล่นเปียโนไงแล้วก็จะได้มีได้ฟังเพลงได้ฟังแบบอ่าดนตรีจากเปียโนด้วยแล้วก็อันนี้ก็เป็นหนังญี่ปุ่นหนังญี่ปุ่นเขาจะมีแบบทำเพลงประกอบแบบเฉพาะหนังมาอยู่แล้วนะอันนี้ก็ถือว่าโอเคดีเลยโดยรวมแล้วเนี่ย Silent Love ก็เป็นเรื่องที่อ่าก็เป็นเรื่องที่ส่วนตัวผมก็มองว่าอยู่ในระดับที่ดูดีนะแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวาหรือน่าจดจำสักเท่าไหร่เหมือนแบบเอาเป็นหนังรักที่แบบเอาไว้ดูเพลินๆซะมากกว่า ซึ่งที่ว่ามานี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถดูในโรงได้แล้วตอนนี้ก็มีฉายในโรงและสองชั่วโมงจบถ้าใครดูมาแล้วชอบไม่ชอบหรือมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ